สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมีนาจะพาแม่ๆไปเที่ยวที่บ้านของหนูนะคะ
เหยียบตีน นี่นะเหยียบรองเท้าอ่ะ
วันนี้ทีมงานเขาพักผ่อนครับ ไปจับปลากินกัน เพราะว่าน้องมีนาเนี่ยเขาหลับอยู่ ปล่อยให้พี่จันนั่งเฝ้าอยู่คนเดียวครับ พอน้องมีนาตื่นขึ้นมาก็เลยอาสาพาไปที่บ่อปลาของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดงใหญ่ครับ ดูเด็กสิครับ เขาร่าเริงมากๆ ไม่มีความเศร้าหลงเหลือให้เราได้เห็นอีกเลย เพราะว่าพี่ๆเนี่ยเป็นทั้งพ่อเป็นทั้งแม่ให้น้องแบบเต็มที่เลยครับ ถึงแม้ว่าโจทย์ยังจะมีระยะห่างอยู่ แต่น้องมีนาเนี่ยเขายังเป็นเด็กครับ ถ้าเราเนี่ยหยิบยื่นอะไรให้ เขารู้เลยครับว่าพี่ๆเนี่ยใจดีกับเขา เขาก็เลยเชื่อใจ แล้วก็ใช้ชีวิตแบบมีความสุขโดยไม่ระแวงใดๆเลยนะครับ บรรยากาศที่นี่ยามเย็นสบายดีมาก เหมาะกับการพักผ่อนมากๆครับ ที่นี่เนี่ยเป็นจุดท่องเที่ยวที่สำคัญอีกหนึ่งจุดเลยนะครับ เพราะว่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดงใหญ่ เป็นผืนป่ามรดกโลกที่มีความสมบูรณ์มากๆ มีสัตว์หลากหลายสายพันธุ์ ช้างเสือกระทิงที่นี่มีครบหมดครับ น้องมีนาพาพี่จันเดินมาถึงสระแล้วล่ะครับ
มอเตอร์ไซค์
มาถึงก็ตรงดิ่งไปหาพี่หมอเอิร์ฟทันทีเลยครับ แถมด้วยใช้มือสะกิดด้านหลังนิดหน่อยด้วยครับ หลังจากนั้นก็มายืนเล่นอยู่ตัวเดียวครับ แถมโชว์ skill พิเศษที่เรียนรู้มาจากครอบครัวช้างให้พี่จันดูด้วย เหมือนเขาเนี่ยกำลังกินดินโป่งเลยครับ รู้หมดทุกเรื่องจนแม่จันถึงกับตะลึงครับ เด็กอะไรเก่งจัง แม่เขาเนี่ยสอนมาหมดทุกเรื่องเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เอาเข้าปากด้วย น่าล้วงเข้าไปในคอเลยอ่ะ ทำให้ตุลา มันต้องเป็นดินแบบนี้ด้วยนะ
หลังจากนั้นน้องพยายามจะเล่นน้ำครับ ด้วยการชวนหมอเอิร์ฟลงไปเล่นน้ำครับ
อ้าว
อยากเล่นอยู่แต่ว่า
ค่อยๆลงเอ้ยเก่ง เก่ง
นี่นะ มามามา
เอ้
มามามา
ยนี่พี่เลินอยู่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 นี่แล้ว
นี่มา มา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 
<laughs> สรุปแล้วมีนาหลอกหมอให้ลงน้ำ
หมอก็เดินลงไปเล่นน้ำเต็มที่เลยครับ
มามา
แต่ว่าเด็กมีนาไม่ลงครับ ขอหนูแกงหมอเอิร์ฟก่อนนะ แสบนะเรานะมีนา หมอเอิร์ฟก็คงได้แต่คิดในใจ ฝากไว้ก่อนก็แล้วกันนะมีนา
มันดูดโคลนใส่ปากอ่ะ
หลังจากนั้นน้องมีนาก็โชว์การกินน้ำกินโคลนให้ดูครับ โดยมีพี่เลินเนี่ยชวนให้เล่นน้ำอยู่ตลอดเวลาเลยครับ น้องเนี่ยยังอยากเล่นบนบกอยู่ครับ แล้วก็ค่อยๆก้าวลงไป
เร็วนู่นหมอลอยคออยู่นู่นนะลูก
สุดท้ายก็ลงไปทั้งตัวเลยครับ
นู่นพี่ต่ออยู่นู่น
เรามาดูกันเลยครับว่าเด็กเขาเนี่ยจะสนุกขนาดไหน
มา มา
เป็นโคลนเขาเลยไม่กล้า
มา
หาเพื่อนเก่งเก่งมากลูกเก่งมาก
มา
หันหลังหันหลังหันหลัง
ไม่ลง ดินมัน
ลงแล้วลงแล้วลงแล้วดำเนินลงไปนอนเลย
เอา เดี๋ยวไปทำแผลไหม
เดี๋ยวเข้าไปทำแผลใหม่ เป็นนี่
ไปตื้น
ช้างหรือปลาพยูนวะ
มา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 
โอ้ช้างหรือปลาพยูนเนี่ยโอ้ โอ้ยเดี๋ยวไปแข่งกับตุลาลูกเดี๋ยวเขาไปแข่งกับตุลา
ความสนุกของเขาก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ
เดี๋ยวไปเป็นปลาพยูนแข่งกัน
ผมบอกได้เลยว่าประสบการณ์เด็กคนนี้เนี่ยสูงมากๆ
โอ้
หนูผ่านอะไรมาเยอะ
ย
นี่แหละครับ เด็กที่เขาโตมากับครอบครัวใหญ่ เขาจะเรียนรู้ไวมาก
ที่โคนมันลึก
และนี่ก็คือเหตุผลหนึ่งครับ ถามว่าทำไมหนูเก่งจัง เพราะว่าเขาผ่านการสอนจากแม่ของเขามาตั้งแต่เขาอยู่วัยเด็กเลยครับ
เก่งมากลูกเก่งมากเก่ง หมอเชียร์อยู่ตรงนั้นแล้วแล้ว
โอ้โหมาพิงด้วย แผลอยู่ตรงไหนล่ะ
หมอหนึ่งสัตวบาลหนึ่งเจ้าหน้าที่หนึ่งช้างป่าหนึ่ง <laughs> โอ้ดำน้ำเก่งด้วย
ตอนนี้เนี่ยหมอพี่เลี้ยงสัตวบาลและน้องมีนาเนี่ย
ว่ายน้ำเก่งจังเลย
กำลังสนุกอยู่ในน้ำเต็มที่เลยครับได้เวลาที่ทุกคนจะปลดปล่อยกันแล้วล่ะครับหลังจากที่เราเนี่ยเหนื่อยกันมานาน
โอ้ยโทษพี่
ขี้หรือตดเริ่มเหม็นๆตามมาเนี่ย
ถ้าลอยลอยแล้วก็ใช่เลย โอ้โห
โอ้ยมีนาว่ายน้ำเก่งจังเลย อืมโอ
เราคิด้ว่าเขาสำลักนะแต่มันไม่ใช่ ไม่ใช่โอ้ขี้
ขี้
เพราะว่าเหม็น
รออยู่หน้าจำเริญนะ
ก็เป็นความผูกพันที่แสนน่ารักระหว่างคนกับช้างป่านะครับ ครั้งหนึ่งเนี่ยเรามีโอกาสได้ดูแลเขา เราก็ทำหน้าที่ได้อย่างดีที่สุด เขาก็ตอบรับไมตรีที่เกิดขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ วันนี้ของน้องมีนาก็คือจุดเริ่มต้นของความสุขที่เกิดจากการให้ เส้นทางชีวิตของมีนาต่อไปจะเป็นอย่างไร คำตอบทั้งหมดก็คงจะต้องรออีกไม่กี่วันแล้วล่ะครับ น้องมีนาเนี่ยจะลงเอยอย่างไร ถ้าเราส่งน้องกลับป่าไม่ได้ อดทนกันอีกนิดนึงนะครับหลายคนคงอึดอัด ทำไมเราต้องทิ้งน้องแบบนั้นในช่วงเวลากลางคืน เราดูแลน้องแบบนี้ในช่วงเวลากลางวัน
นึกไว้เลิกกลางเวียนอ่ะ
กระบวนการหลายอย่างมันมีข้อจำกัดอยู่ครับ
เนี่ย
แต่ว่าเราเนี่ยไม่สามารถพูดได้ เอาเป็นว่าเราจะพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อความสุขของน้องมีนานะครับ ถ้าน้องได้อยู่กับแม่ น้องจะมีความสุขมากกว่าที่จะอยู่กับเราครับ
ดำน้ำเก่งมากเลยอ่ะ
มีดันด้วยโอ้
<laughs> เก่งเก่งเก่ง
แต่ว่าหลังจากนี้ไปเราก็พร้อมเป็นทั้งพ่อและแม่ให้น้องครับ
โอ้อยากให้
ถ้าเราส่งน้องกลับหาแม่ไม่ได้
ช้างต้องรอช้างแล้วดูหมอเรา
น้องก็จะได้เจอความสุขในอีกรูปแบบหนึ่งครับ
เก็บหอย
เหมือนกับที่ตอนนี้กำลังเล่นน้ำในสระนี่แหละครับ
หายเลย โอ้
ช้างหรือปลาพยูน
จะขี้ยังไหมเนี่ย
<laughs>
แล้ว
ไม่ต้องมาชวนไม่ต้องมาชวน
มานี่มานี่มาเหนื่อย มาไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้น นี่นะมา
ลงไปเลยไม่ต้องมาชวน
เออ มันหายไม่ได้เลยนะ
อืม
โอ้
นอนเลยเราอ่ะ
ไม่เอา ไม่ต้องมาชวน เก่งมากเลย เดี๋ยวไปชวนตุลามาเล่นแบบนี้มั่งนะลูก
ขอขอบคุณเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดงใหญ่ พี่ๆเจ้าหน้าที่และพี่เลี้ยง หมอเอิร์ฟพี่ต่อพี่จันที่ร่วมกันทำภารกิจครั้งนี้ครับ เพื่อนๆพี่ๆแม่ๆสามารถสนับสนุนการทำงานของกลุ่ม
ผู้คนแตกตื่น
save คน save ช้างได้นะครับ เพราะคนทำงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังสามารถทำงานได้ทันทีถ้าเรายื่นมือเข้าไปช่วยครับ หลังจากโอนแล้วช่วยแจ้งพี่จันกับพี่ปลาในกลุ่มด้วยนะครับ
ดำน้ำเก่งมากเลย
พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ที่หมายเลข 1362 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ และอย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยครับ ขอบคุณครับ
หมอหาหอย มีนาเล่นน้ำ